Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม New Thai Card Game Gallery Lock นะครับ มา unlock กันดีกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปเมื่อวานนะครับที่ลงไปในเรื่องของ Fox ใช่ไหมครับ ก็มีคนต่อเนื่องมาเลยวันไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็เลยแบบอยากขอแบบ Dog Fox Wolf นะครับ เป็นสาม starter นะครับ ที่ซื้อแล้วก็จบในกล่องเดียวนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับ Deck Silver Wolf นะครับผมในเรื่องของการอ่านฟอนต์นะครับ ต้องบอกว่าผมอ่านฟอนต์บางตัวไม่ค่อยออกนะครับ ผมยึกยึกยือมาบางทีผมไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เคยอ่านนะครับผมก็ตามสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเรียกเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองตามนั้นไปแล้วกันนะครับ อย่าถือสากันนะนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าผมจะเริ่มจากที่เลเวลหนึ่งเนาะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาไล่ดูครับว่าความสามารถของ Silver Wolf นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับผมลองไปดูเลเวลหนึ่งตัวแรกครับอ่า นี่ คนนี้เป็น Silver Wolf Poppy นะครับผมเป็นลูกหมานั่นเองนะฮะอ่า ก็เป็นเผ่า monster นะครับผมธาตุแสงเลเวลหนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งครับค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defense เจ็ดนะครับผม Speed สี่นะครับผมมี ability สองอย่างนะครับก็คือมี ability ตอนเข้ามาแล้วก็อยู่ในสนามด้วยนะครับมี ability เข้ามาบอกว่าสามารถแสดงแสดง Name Wolf ธาตุแสงหนึ่งใบในมือเรา จากนั้นแสดง Name Wolf ธาตุแสงปกตินะครับผม หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อ sub turn นะครับผมแล้วก็มี ability ถัดมาบอกว่าเมื่อ Name Wolf ธาตุปกติแสงที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ครับ ฝ่ายเราเข้ามาในสนามจากกองนะครับสามารถไล่ฟรี Name Wolf ธาตุแสงปกติหนึ่งใบในมือเราได้นะครับ ability นี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อเกมนะฮะก็โอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เห็นคนเข้ามาจากกองนะครับเป็นการแบบสเปรย์เพื่อนกันมารัวๆนะครับผมก็โอเคใช้ได้นะครับเป็นตัวเติมเพื่อนนั่นเอง search หาเพื่อนได้ด้วยนะครับผม art น้องน่ารักมากบอกเลยว่าอยากเอาไปทำหลังการ์ด <laughs> ต่อมาครับเป็นเลเวลสองนะครับเป็น Silver Wolf Level สองนะครับเป็น monster ธาตุแสงนะครับเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองนะครับ Attack สิบเอ็ด Defense สิบสอง Speed สี่นะครับผมไม่มีท่ารวมร่างนะครับ Ability มีทั้งหมด สอง อย่างครับแล้วหนึ่ง skill นะครับ Ability อันแรกบอกว่าเมื่อ Name Wolf ฝ่ายเรานะครับผมเข้ามาในสนาม สามารถให้ซิลนั้น Attack บวกสามและไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับนะครับผมใน sub turn นี้นะหนึ่งครั้งต่อ sub turn นะครับผมก็โอเคนะใช้ได้เป็นการแบบโยนเทคให้เพื่อนนะครับกันสวนได้ด้วยเนาะอ่า ability ที่ สอง บอกว่า Name Wolf นะครับถ้าปกติเป็นแสงเลเวลสามฝ่ายเราทุกใบ Attack ในสนามนะครับ Attack บวกสองอืมก็ ยืน สี่ ตัวนะครับอ่า Wolf ธาตุปกติแสงเลเวลสามฝ่ายเราแต่จะได้บวกแปดกันเลยทีเดียวถ้าออกมาครบ สี่ ตัวนะครับผมมี skill สุดแข็งแกร่งครับ คนนี้แหละครับเป็นไฮไลท์คือของของการต่อ combo กับน้องเลเวลหนึ่งเลยนะครับผมบอกว่าสามารถไล่ฟรี Name Wolf ธาตุปกติแสงหนึ่งใบมาที่ Attack Line นะครับจากกองของเรานะครับผมจากนั้นสั่งซิลนั้นโจมตีเมื่อมี Name Wolf ธาตุปกติแสงอื่นในสนามฝ่ายเรานะครับผมจ่าย เอ็ม ฟรีสองนะครับผมไม่ fear นะครับผมแล้วก็ทำงานแค่ หนึ่ง ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับซึ่งพอมีการเข้ามาจากกองนะครับคนนี้ก็จะสามารถใช้ ability ด้านล่างได้นะครับที่บอกว่าสามารถไล่ฟรี Name Wolf ธาตุปกติแสงหนึ่งใบในมือเรานะครับเมื่อเห็นมีคนเข้ามาจากกองอ่ะ นะครับผมทำ combo ร่วมกันได้แล้วนะครับผมไปดูตัวที่ สาม ครับ เป็น monster นะครับโอตไอนะครับ Silver Wolf นะครับ เป็น monster ธาตุแสงเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบเอ็ด Defense เก้า Speed สี่นะครับผม อันนี้มีท่ารวมร่าง สองท่าเลย รวมร่างท่านแรกครับบอกว่า <coughs> ขออภัยครับ รวมร่างแสง หนึ่ง ตัวนะครับ Attack จะเป็น สิบสี่ เอ็ม พี ค่าโจมตีสองนะครับผม แต่ถ้ารวมร่างขั้นที่ สอง บอกว่า Name Wolf หนึ่ง ตัวแล้วก็แสง หนึ่ง ใบนะครับผม Attack จะกลายเป็น สิบห้า นะครับ โจมตีได้ สอง ครั้ง เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผม แล้วก็มี ability อันเดียวเลยครับ สั้นๆ ไม่ยาวมากนะครับการ์ดบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับซิลที่ถูกโจมตี ลบ Attack ตาม Name Wolf ในสนามและหรือในชายเราหนึ่ง turn นะครับผมยกเลิกโดยซิลไม่ได้นะครับผมเป็นตัวไล่ตีกดพลังนั่นเองนะครับแล้วก็ผลเนี่ยจะค้างอยู่ตั้งหนึ่ง turn นะครับไม่มีทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อ sub นะครับฟาดสองทีก็ก็ทำงาน สอง รอบเลยนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับอ่าโอไอนะครับผม Silver Wolf ก็โอเค ดูดีนะครับ ไปตัวที่ สี่ ครับผมเป็นเลเวลสองนะครับผม Silver Wolf นะครับอ่าเป็น monster ธาตุแสงเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed สี่ครับ มีท่ารวมร่าง สอง ท่าครับ รวมร่างธาตุแสง หนึ่ง ใบ Attack จะเป็น สิบสี่ ค่าโจมตีเป็น สอง นะครับผม แล้วก็รวมร่างขั้นที่ สอง ครับ รวม Name Wolf หนึ่ง ใบ แล้วก็ธาตุแสง หนึ่ง ใบครับ Attack จะเป็น สิบห้า โจมตีได้ถึง สอง ครั้งนะครับ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผมอ่า Ability สุดโหดครับทำ combo ร่วมกันเลยอย่างที่ผมบอกครับ เข้ามาจากกอง การ์ดใบนี้ Attack บวกสาม เอ็ม พี ค่าโจมตีลบหนึ่งนะครับใน sub turn นี้นะครับผมก็จากค่าโจมตีปกติเนี่ยจะเป็น สอง ใช่ไหมครับรวมร่างมาก็เป็น สอง สอง กลายเป็นว่าคนนี้เข้ามาจากกองเนี่ยครับจะได้ Attack บวกสามแล้วก็ค่าโจมตีลบลง หนึ่ง เท่ากับตัวน้องเองเนี่ยก็คือจะโจมตีแค่ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับผมอ่าเข้ามาจากกองได้จากนี่เลยครับน้องคนนี้นะครับผมหางยาวนะครับตอนสมัยผมเล่นผมเรียกกันหางดงนะครับอ่าหางดงกระตุกกลับเข้ามานะครับแฟลชดับไปแล้วนะครับช่างมันนะอันนี้ถ่ายต่อได้นะครับผมโอเค ability ถัดมาครับบอกว่ามี Name Wolf อื่นฝ่ายเราในสนามนะครับการ์ดใบนี้ Attack บวกสามและไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับนะครับผมก็คือกันสวนอยู่แล้วในตัวนะครับผม Attack บวกสามด้วยนะครับผมโอ้ใช้ได้เลยแล้วก็มี ability สุดท้ายครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสามารถเทียบ defense ของซิลที่ถูกโจมตีได้นะครับจนออกจากการโจมตีนั้นโอ้นั่นหมายถึงคนนี้สามารถแบบตีเจาะ defense นะครับผมฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับก็แข็งแกร่งเลยนะ ดูดีครับผมอ่าต่อไปครับเป็นเลเวลอ่าสองเหมือนเดิมนะครับผม Albedo Wolf นะครับผม Attack เอ่อ monster เป็นของ monster นะครับ ธาตุแสงเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองครับ Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed สี่นะครับ มีท่ารวมร่างนะครับผมก็คือมี สองขั้นนะครับผมว่ารวมร่างแสง หนึ่ง ใบนะครับ Attack จะเป็น สิบสี่ นะครับ ค่าโจมตี สอง แล้วก็ถ้ารวมร่างขั้น สอง ครับ Name Wolf ธาตุแสงอ่า Attack จะเป็น สิบห้า โจมตีได้ถึง สอง ครั้ง เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยครับผมอ่าแล้วก็ Ability มี สอง อันครับโหดร้ายใช้ได้เลยก็คือการ์ดใบนี้นะครับ Attack บวกตาม Name Wolf ในสนามและหรือในชายเรานะครับผมไม่มีแบบว่าเมื่อต่อสู้หรืออะไรนะครับผมยืนอยู่เฉยๆก็บวกพลังนะครับอ่า ability ที่ สอง ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากสนามสามารถไล่ฟรีซิล Name Wolf หนึ่งใบในมือเรา นั่นหมายถึงก็คือการ์ดใบนี้ตายนั่นเองนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตายก็คือสามารถไล่ฟรีหนึ่งใบในมืออ่าโหดร้ายเลยนะครับผมต่อไปเข้าสู่เลเวลสามครับแหมนะครับผมคนนี้เป็น Guardian Wolf นะครับผมเป็นเผ่า monster นะครับผมธาตุแสงเลเวลสามนะครับผมค่าไล่สามและนะครับค่าโจมตีสองหน่วย Attack สิบสาม Defense สิบสาม Speed สี่ ครับผม มีท่ารวมร่าง สอง ขั้นครับ บอกว่ารวมร่างขั้นแรกครับ Attack จะยืนที่ สิบหก กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วย ถ้ารวมร่างแสง หนึ่ง ใบ บวก Name Wolf หนึ่ง ใบนะครับ Attack จะเป็น สิบเอ็ด การโจมตีจะเป็น All ครับ เอ็ม พี ค่าจ่ายโจมตีเนี่ยก็คือ สี่ หน่วยนะครับ มี ability บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้หรือ Name Wolf ธาตุปกติแสงนะครับ ฝ่ายเราเข้ามาในสนามจากกองนะครับ seal หนึ่งใบ Attack ลบสาม Defense ลบสาม อนัน turn นะครับ และเราจั่วการ์ด Mystic หนึ่งใบทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อ sub turn นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะฮะก็คือมีกระโดดเข้ามาจากกองนะครับ เราได้จั่วหนึ่งแล้วก็ชี้ หนึ่ง คนฝั่งตรงข้ามเนี่ย Attack ลบสาม Defense ลบสามอนัน turn ได้เลย เก่งเลยใช้ได้นะครับผมคราวนี้ก็มี skill ด้วยนะครับผม seal หนึ่งใบติด Dimension Curse นะครับผมอนัน turn เมื่อมี Name Wolf สี่ใบขึ้นไปในสนามและหรือในชายเรานะครับ Attack Line จ่าย เอ็ม พี สาม ยกเลิกโดย พี เอ ไม่ได้นะครับ ก็เป็นต้องบอกว่าเป็น monster นะครับ ก็ปกติเลยก็คือ monster ธาตุแสงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยิง curse ได้นะครับ ผมเป็น Dimension Curse นี่แหละนะครับ ซึ่ง Guardian ตัวนี้ครับก็ยิง curse ได้เช่นกันนะครับผมและก็เป็นเลเวลสามตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในหน้ากล่องเลยนะครับ Goddess Wolf นะครับ คนนี้แอบเป็น ดี วาย นะครับ monster นะครับผมแล้วก็เป็นธาตุแสงเลเวลสาม เอ็ม พี ค่าไล่สามครับ ค่าโจมตีสอง Attack สิบสี่ Defense สิบสี่ Speed สี่ ครับ ไม่มีท่ารวมร่างครับ แต่มี ability สุดแข็งแกร่งบอกว่า Name Wolf ธาตุแสงอื่นฝ่ายเรานะครับ Attack บวกสอง Defense บวกสอง แล้วก็มีเงื่อนไขของ deck ด้วยนะครับ ก็คือใน deck เราเนี่ยครับมีแต่ monster ธาตุแสงนะครับเลเวลหนึ่งและหรือ Name Wolf ที่เป็นธาตุปกติแสงนะครับผมเท่านั้นนะครับผมก็จะทำให้เงื่อนไขของ deck เนี่ยทำงานได้นะครับเงื่อนไขก็จะมีบอกว่าสามารถร่ายฟรีนะครับเมื่อเข้ามานะครับสามารถร่ายฟรี seal Name Wolf หนึ่งใบในกองเราหนึ่งครั้งต่อ sub turn นะครับผมก็คือกระโดดเข้ามานี่ก็คือลากพวกเข้ามาได้แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าจ่ายแค่สาม เอ็ม พี และได้ seal ถึง สอง ตัวนะครับผมและยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับบอกว่าเมื่อ Name Wolf ธาตุแสงฝ่ายเราโจมตีสามารถแสดง seal หนึ่งแสดง seal สองใบนะครับของกองเรานะครับผมจากจากจากใบบนนั่นแหละนะครับแสดงเปิดกองเลยก็เปิดเปิดกองสองใบเลยนะฮะแล้วก็เลือกร่ายมาหนึ่งใบนะครับผมที่เป็น Wolf ธาตุปกติแสงนะครับจากนั้นแสดงการ์ดนั้นนะครับแล้วก็สลับกองการ์ดเรียบร้อยเลยนะครับผมก็คือเปิดออกมานะครับสุ่ม random เปิดนั่นเองนะครับแล้วก็จับกับกองไปสลับกองนะครับผมหนึ่งครั้งต่อ sub turn ครับผมเนี่ยครับก็เทคทำงานง่ายมากเลยนะครับก็คือเมื่อเมื่อ Wolf ธาตุแสงไฟเราโจมตีใช่ไหมครับคือตัวโจมตีเต็มไปหมดเลยครับสังเกตได้ง่ายๆครับใครเป็นคนตีได้อะไรได้นะครับผมแนะนำว่าเป็น trick ง่ายๆครับลองดูตัวไหนที่มีเทคตีเถื่อนๆนะครับตัวไหนที่ไม่มีเทคตีนะครับนั่นคือแบบเป็นตัว sup เป็นตัวคอยแบบคอยเติมเกมซะมากกว่านะครับผมแต่ใครที่ตีได้จะดูยังไงอ่าดูที่ท่ารวมร่างครับอ่ายิ่งเป็นยุคใหม่ด้วยนะครับคือดูที่ท่ารวมร่างได้เลยนะครับพอมีแบบหนึ่ง time สอง time ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้ก็คือจะเป็นคนวิ่งไล่ตีนั่นเองนะครับผมเนี่ยครับสังเกตดูได้เลยครับแต่ละตัวก็จะมีแบบหนึ่ง time สอง time สาม time อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างจะเถื่อนน่าดูเลยนะฮะ อ่าส่วนคนนี้สังเกตไหมครับก็จะเป็นตัวตีอเห็นไหมครับไม่มี timing นะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งจริงๆเนี่ยสำหรับตัว deck ของผมผมก็จะเห็นเป็นแบบว่า เป็นเนี่ยครับอาบิโนมาตีนะครับออสไอไปตีนะครับผมแล้วก็เกรซซิลเวอร์วูฟนะครับวิ่งไปตีนะครับผมเนี่ยครับนี่คือ starter หนึ่งชุดที่เราซื้อมานะครับผมเราจะได้การ์ดตามนี้เลยนะครับผมชุดปกติก็ ห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นชุดฟอยล์เนี่ยก็คือ พัน บาทนะครับสินค้าตัวนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับผมแล้วก็ ถ้าที่ไหนไม่มีก็สามารถสั่งซื้อผ่านเพจออนไลน์ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเรานับ seal กันดีๆ สังเกต seal ไหมครับว่า seal ของเราจะมีแค่ ยี่สิบหก ใบนะครับถ้าเรานับแบบเต็มเต็มตัวเลยนะผมนับทั้ง deck แล้วนะครับจะได้แค่ ยี่สิบหก ใบนะครับมันขาดไป สี่ตำแหน่งนะครับซึ่งอขออนุญาตหยิบตัวเสริมครับนี่เลยครับผม อ่า ไอซ์นะครับผมผมขอเรียกไอซ์แล้วก็ Silver Wolf นะครับชื่อของเขาเป็น monster นะครับผมธาตุแสงเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง ค่าไล่สองค่าไล่สองด้วยนะครับผม Attack สิบสอง Defense สิบเอ็ด Speed สี่นะครับคนนี้เป็นตัวที่แบบ ไม่ใช่ตัวตีหรือเปล่านะครับผมก็แบบว่าเข้ามามีเทคอย่างเดียวเลยนะครับผมยกอย่างเช่นคนนี้ครับ ability นะครับมีให้เลือกนะครับเป็นรูปดาวสังเกตนะครับ ability ที่เป็นรูปดาวนี่ก็คือให้เลือกหนึ่งอย่างนะครับผมอ่า ability บอกว่าเข้ามานะครับถ้ามีแต่ wolf อ่าธาตุปกติแสงใน deck เรานะครับผมสามารถเลือกหนึ่งอย่างครับสามารถแสดง name wolf level สาม หนึ่งใบในกองขึ้นมือเราเป็นคนหาของได้นั่นเอง แต่ว่ามี ability อัดมาครับที่ให้เลือกอีกอันนึงก็คือ name wolf ฝ่ายเราหนึ่งใบ attack บวกสองและยกเลิกการ์ดฝ่ายตรงข้ามใน sub turn นี้นะครับผมแล้วก็คนนี้มี text ability Wake Touch ถ้ามี wolf level สามฝ่ายเราในสนามนะครับผมก็แอบตีได้นะครับเป็นตัวตีตามตีเติมได้นะครับผมเพราะว่ามี text Wake Touch ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยคราวนี้คนนี้จะเข้ามาได้ยังไงนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยครับก็จะเป็นในเรื่องของการแบบสั่งยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเอาเนี่ยครับผมเอาเกรย์ซิลเวอร์วูฟเนี่ยครับวิ่งไปตีนะครับผมแล้วก็ เอาตัวหลักนะครับผมของเกรย์ซิลวูฟเนี่ยครับ เมื่อเห็นการโจมตีก็สั่งเปิดกองครับถ้าโชคดีนะครับเปิดได้ไอซิลเวอร์วูฟนะครับสามารถเข้ามาครับเลือกหนึ่งเทคครับในจังหวะที่ประกาศโจมตีอยู่ก็เลือก name wolf ฝ่ายเราหนึ่งใบเลยครับผม attack บวกสองแล้วก็ยกเลิกการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับก็ให้เกรฟได้รับไปนะครับผมก็คือประกาศตีนะครับแล้วก็ได้รับเทคบอกว่ายกเลิกการ์ดฝ่ายตรงข้ามนี่คือแบบ เถื่อนมากๆนะครับผมก็ต้องบอกว่าคือตัวนี้ครับมอบเทคให้ใครคนนั้นก็ดูเถื่อนครับไม่ว่าจะเป็นแบบให้โอ๊ตไอวิ่งไปตีก็ได้นะครับผมให้อาบิโนวิ่งไปตีก็ได้นะครับแต่ถ้าเปิดมาเจอน้องคนนี้เมื่อไหร่ก็คือได้เทคยกเลิกการ์ดนะครับผมอ่าต้องบอกว่าเป็น ability เมื่อเข้ามานะครับมันเลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องเสียเวลาแก้นะครับในเรื่องของการแก้เทคนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับในเรื่องของการไล่ mystic ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ของเราเนี่ยจะเติมบอร์ดเร็วมากนะครับถ้ายกตัวอย่างนะครับในเรื่องของการประกาศวิ่งตีนะครับต่อให้ผมเอาโอ๊ตไอวิ่งตีนะครับผมแล้วก็ได้เทคเปิดกองจากกอสเดตนะครับผมเปิดเข้ามานะครับคนนี้จะเข้ามาได้รับเทคจากกองนะครับไอเข้ามาได้รับเทคจากกองแล้วก็ชี้เทคหนึ่งคนครับบอกว่ายกเลิกการ์ดนะครับผมคราวเนี้ยผนวกไปกับซิลเวอร์วูฟป๊อปปี้ครับบอกว่าเห็นคนเข้ามาจากกองนะครับก็สามารถไล่ฟรีหนึ่งใบในมือได้ด้วยโอ้โหนี่คือเป็น combo แบบ เล่นเรื่อยๆเลยครับต้องบอกว่า มันสามารถเอาไปพลิกแพลงได้ตลอดนะครับเพราะว่าในในตัว deck ของเราเนี่ยค่อนข้างจะมากันง่ายนะครับและคราวนี้ เอ็ม พี ที่มันคุ้มจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าผมจะเน้นไปที่น้องห่างดงนะครับหนึ่งครั้งต่อเกมจริงแต่ว่าได้ผลของเกมค่อนข้างหนักมากเลยก็คือว่าสามารถใช้ skill ครับเรียกหนึ่งตัวออกมานะครับสมมติว่าผมเรียกอ่าโอ๊ตไอออกมานะครับผมก็ จ่ายสอง skill ลากออกมาจากกองแล้วก็สั่งโอ๊ตไอวิ่งตีเลยครับโอ๊ตไอก็ประกาศตีครับแล้วก็ลบตาม Name Wolf นะครับผม คือลบไม่พอนะครับก็เนี่ยเข้า concept เดิมครับอ่าก็ Ghosted Wolf เนี่ยครับก็สั่งเปิดกองเปิดมาได้ไอ Silver Wolf นะครับก็ชี้หนึ่งคนทันทีเลยครับผมก็คือยกเลิกการ์ดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับก็คือทำงานแล้วก็จะติดหมดเลยนะครับ combo ก็จะติดยาวกันไปเป็นทอดๆๆๆเลย กลายเป็นว่า deck เนี้ยตั้งง่ายเกิดง่ายครับผมตายยากไหมก็ก็ต้องบอกว่าตายยากนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ มันประกาศตีเนี่ยมันต้องเรียก เอ็ม พี ฝั่งตรงข้ามได้ตลอดเลยนะครับผมก็คือแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลิกกระดานกลับมาเป็นฝ่ายบุกกับเราเนี่ยค่อนข้างได้ยากนะครับถ้าถ้า deck นี้เป็น deck ที่แบบอ่า เป็นฝ่ายตั้งรับเอ้ยตั้งตีนะครับต้องบอกว่าเป็นฝ่ายตั้งตีเนี่ยคนที่ตั้งรับเนี่ยจะทำหน้าที่เดียวเลยครับก็คือต้องตั้งรับไปเรื่อยๆเลยครับผมเขา Mystic Bug เมื่อไหร่นะครับก็จะเจอ deck นี้หวดกระหน่ำนะครับผมแต่ยังไม่หมดนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเลยว่า ชุดเสริมนะครับอย่างที่เราเห็นกันว่าตัวเนี้ยจะอยู่ในชุดอ่า The Moon Rising the Sun นะครับผมก็คือเป็นชุดนินจานั่นเองครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีตัวออกมาเพิ่มมาเติมแล้วนะครับผม ก็จะเป็น การ์ดใบนี้ครับอ่า เป็น White Wolf นะครับป๊อปปี้นะครับผม white จริงๆ คือแฟดลงปุ๊บแล้วขาวโพลนเลยนะครับผมเป็นเผ่า monster ธาตุแสงเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองครับค่าโจมตีสอง Attack สิบ Defensive Speed สี่นะครับมีท่ารวมร่างนะครับรวมร่างแสงใบเดียวนะครับ Attack จะเป็น สิบสี่นะครับผมแล้วก็โจมตีได้ สอง ครั้ง โดยจ่าย เอ็ม พี แค่ สอง เท่านั้นนะครับผม มี ability เข้ามาครับบอกว่าเรายกเลิกผลไม่สามารถนำการ์ดออกจากกองได้ถึงสาม turn นะครับผมก็คือโอ้โหกันแบบยกเลิกในเรื่องของล็อกกองนั่นเองครับทำให้เราแบบสามารถนำการ์ดออกจากกองได้นะครับเป็นระยะเวลาสาม turn ยกเลิกผลสาม turn เลยนะอ่าแล้วก็จากนั้นนะครับ ถ้ามี Name Wolf อื่นในสนามไฟเราสามารถแสดง Tarot Strength นะครับกลุ่ม สิบ บวกนะครับผมหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือสูญเสียโดย Mystic ศูนย์ turn ไม่ได้นะครับคือเข้ามาเนี่ยครับน้องเนี่ยประกาศให้แบบ ไม่เอาฉันไม่โดนล็อกพอไม่โดนล็อกเสร็จน้องยังแบบได้ Strength ขึ้นมือด้วยนะครับผมเป็น Mystic Card นะครับผมก็โหดร้ายน่าดูนะครับปกติการจะทำให้สูญเสีย ability นี้เนี่ยจะต้องใช้ Mystic นะครับโดยทั่วไปแต่ว่าเนี่ย Mystic ศูนย์ turn ทำให้สูญเสียไม่ได้นะครับทำให้ตัด choice ในเรื่องของการใช้ Mystic ศูนย์ turn ทิ้งไปเลยนะครับผมก็โหดร้ายน่าดูอ่า ability ถัดมานะครับมี Name Wolf ธาตุแสงเลเวลสามในสนามเรานะครับเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี seal หนึ่งใบ Attack ปกติเท่ากับศูนย์ หนึ่ง turn และสามารถทำลาย seal ที่ติด Dimension Curse จาก Name Wolf ฮะ จาก Name Wolf ได้หนึ่งใบนะครับผมก็คือแบบยกเลิกโดย seal ไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าประกาศโจมตีแล้วยังไม่พอนะครับคือทำให้ seal ที่ถูกโจมตีเนี่ยเอ่อให้ไม่ใช่ seal ที่ถูกโจมตีให้ seal หนึ่งใบ Attack ปกติกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วก็มี ability ทำลายซ้ำอีกนะครับก็คือใครติด Dimension ขอทำลายทิ้งนะครับผมพระเจ้านะครับทำให้แบบ เอ่อ Guardian ตัวเนี้ยครับยิง curse ไม่เสียเปล่าแล้วนะครับผมก็คือแบบยิง Dimension Curse อนันต์ turn ทิ้งไว้นะครับแล้วก็น้องคนนี้วิ่งไปตีนะครับทำให้แบบ คือชี้เป้าเขาอะ Attack เป็นศูนย์แล้วหนึ่งตัวแล้วอะครับยังทำลาย seal ที่ติด Dimension Curse ได้ด้วยนะครับผมใครปล่อยให้น้องตีสำเร็จคือได้ศพนะครับและถ้าตีชนะอีกทีก็ได้สองศพกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มี ability สุดท้ายครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในชายนะครับ Name Wolf Level สามชุด Starter นะครับผมของเรา Attack บวกสอง Defense บวกสองและยกเลิก Mystic ศูนย์ turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับโอ้โหแม่เจ้าต้องบอกว่าตายไปนะครับก็ยังไม่แบบ ยังมีผลนะก็คือแบบทำให้แบบเลเวลสามของเราเนี่ยมีความถึกขึ้นเก่งขึ้นนะครับผมและก็ทำให้ยกเลิก Mystic ศูนย์ turn ได้ด้วย สุดยอดนะครับผมไม่รู้จะเอ่ยคำไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณคนคิดเทคนะครับทำให้ deck น้องมีลูกเล่นมากกว่าในเรื่องของการตีนะครับผมทำให้แบบ choice ในเรื่องของการเล่นมากขึ้นนะครับผมก็นี่คือทั้งหมดแล้วนะครับในเรื่องของการไข deck อ่า Silver Wolf นะครับผมใครเป็นสายตีสายไม่คิดมากนะครับผมแนะนำเลยครับว่า deck นี้ต้องมีนะครับผมเพราะเป็น deck ที่ ต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้เน้น Mystic Set ด้วยนะครับเพราะว่าน้องจะเล่นเป็นอะไรก็ได้นะครับเพิ่งจะมีตัวเนี้ยครับก็คือ White White Wolf Poppy เนี่ยครับเข้ามาเนี่ยสามารถหา Mystic Strength ก็ได้นะครับขึ้นมือได้ด้วย ซึ่งสำหรับผมแล้วก็คือก็เติมก็ดีครับ แต่ถามว่าไม่เติมก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง search Mystic ก็ได้ แต่อันนี้ก็คือเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็คือได้ Mystic Strength นะครับผมก็โอเคมากๆเลยนะครับผมทำให้แบบรูปเกมนี่มีอะไรให้เล่นเยอะขึ้นนะครับผมอ่ะหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมผมว่าผมคงต้องโดนแบบ Silver Wolf Poppy นะครับผมในแบบเวอร์ชันหลังการ์ดแน่นอนเลย ผมต้องไปซื้อบ้างแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็น Guardian Dog แล้วนะครับผมก็ใครที่ติดตาม Guardian Dog นะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมใครที่แบบอยากเห็นคอนเซปต์การขายเทคที่มือใหม่ด้วยกัน <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่โปรนะครับ คือแบบอ่านปุ๊บสรุปเทคกันตรงนั้นเลยนะครับผมก็ตามสภาพครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
I miss you all the time. I need you. I want you. Hey.